ค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องคะที่แฟนคลับของกำนันแพเสียงวิหคที่หลายๆคนรู้จักเพิ่นนะคะเพราะว่ากำนันแพเป็นคนที่สร้างความสนุกสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านหน้าเวทีพี่น้องคะไม่คิดว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับกำนันแพค่ะแล้วล่าสุดพี่น้องคะแค่โพสต์ไว้ล่าสุดบอกว่า ฮักทุกคนเด้อฮักที่สุดก็คือแม่ว่าสั่นพี่น้องหลังจากนั้นนะคะกำนันแพโพสต์แปลกๆแล้วก็ไม่มีใครสามารถติดต่อกับกำนันแพได้อีกเลยแล้วก็ทำเอาคนใกล้ชิดคนหูจักกันนะคะเพิ่นกับโพสต์โพสต์หากันแหละพี่น้องคะว่ากำนันแพโพสต์แบบนี้เด้อเอ่อเกิดอีหยังขึ้นกับกำนันแพตอนนี้บ่สามารถติดต่อหยังได้เลยแล้วล่าสุดเพิ่นก็เลยติดต่อหาสาวออยนะคะซึ่งสาวออยก็เป็นคนสนิทของกำนันแพ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางกำนันแพกับสาวออยเพิ่นก็ได้ อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิฮู้จักนะคะในอดีตที่ผ่านมาเพิ่นก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันนะคะสามารถบอกทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้กันฟังได้นะคะพอติดต่อกับกำนันแพไม่ได้ค่ะคนที่อยู่ใกล้ชิดกับกำนันแพก็เลยติดต่อหาสาวออยพี่น้องคะสาวออยก็เลยติดต่อโทรหา โทรไปทอได้กับบ่รับพี่น้องคะแล้วสาวออยก็เลยทักแชทนะคะบอกว่าถ้าเจ้าบ่รับแชทคอยคอยสิแกล้งตำรวจคอยสิแกล้งกู้ภัยเด้เพิ่นว่า นะคะแต่ก็ยังไม่มีผลค่ะยังไม่รับสายยังไม่เจอตัวกำนันแพนะคะพี่น้องทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจพี่น้องคะว่า เกิดอะไรขึ้นกับกำนันแพเพราะว่าเพิ่นเป็นคนสร้างแต่เสียงหัวเราะสร้างแต่ความสุขให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่คิดว่าเพิ่นสิออกมาโพสต์แบบนี้กับหลายๆคนก็บ่ฮู้ว่าในความคิดตอนที่เพิ่นโพสต์ข้อความนั้นเพิ่นคิดอีหยังอยู่แล้วก็ บ่รับสายบ่ให้ความชัดเจนกับไผเลยเพิ่นก็เลยตกอกตกใจพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ ยายศรีเสือมันว่าทางด้านสาวออยนะคะเพิ่นได้ออกมาอาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกำนันแพ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้หาต้องขออนุญาตทางช่องสาวออยแฟนเพจนะคะที่เพิ่นได้เอามาลงพี่น้องคะคือเพิ่นได้นำมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเกิด จากอีหยังเพิ่นเป็นจังใดนะคะขออนุญาตสาวออยด้วยนะคะอยากให้พี่น้องได้ฟังเสียง
สาวสิมาเว้าเรื่องกำนันแพสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนกำนันแพเลาเป็นหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
นี่นะคะสาวออย
ที่แรกแรกน่ะ อ่า คนที่อยู่บ้านพักนำกันโทรมาบอกสาวอ้อยว่าให้ติดต่อกำนันแพแหน่ เลาบ่รับโทรศัพท์เลยเนาะค่ะพี่น้อง อือ
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นหยังเลาเครียดว่าซั้นก็เลยว่าเครียดอิหยังมีความเครียดหยัง มีความเครียดส่วนตัวเลาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้สาวอ้อยโทรไป โทรจั่งใดก็บ่รับค่ะพี่น้อง ตอนนั้นก็สิสี่ห้าทุ่มแล้วค่ะพี่น้องคะโทรจั่งใดก็บ่รับ สาวอ้อยเลยว่าคันเจ้าบ่รับสายข้อย ข้อยสิแจ้งตำรวจ คันเจ้าบ่รับสายข้อยข้อยสิแจ้งกู้ภัย
ค่ะ
เออ บัดนี้สาวอ้อยก็เลยเฮ็ดจั่งใดเลาก็บ่รับโทรศัพท์สาวอ้อยพี่น้องคอมเมนต์โอ้ยสาวอ้อยส่งข้อความไปว่าจั่งใดก็บ่รับโทรศัพท์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสาวอ้อยก็บ่รู้ว่าเลาเครียดอิหยังเนาะค่ะ ความเครียดของเลาอาจจะมีอยู่ในหัวใจอยู่ในหัวเลาอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอ่าเรื่องส่วนตัวนี้สาวอ้อยก็บ่ได้ถามว่าเป็นอิหยังเนาะค่ะที่ไปที่มาเนาะค่ะแล้วบัดทีนี้สาวอ้อยก็เลยว่า อ่ามันก็สิเครียดคักปานนั้นติจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยถามคนในสายนั้นไป แต่ว่าสาวอ้อยบ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจ้าก็ไปเบิ่งเลาโพสต์ว่าซั้นว่า
ค่ะ
พอสาวอ้อยเข้าไปเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เออก็เห็นโพสต์เนาะค่ะพี่น้องว่า เออฮักซุคนเด้อ อืมฮักที่สุดคือแม่ กูบ่สู้แล้วจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สาวอ้อยก็เลยถามว่าตอนนี้เลาอยู่ไสถามคนนั้น ถามคนที่อยู่ในสาย คนที่อยู่ในสายก็เลยบอกว่าเลาน่ะ ไปกุมภาวาอ่าก็เลยบอกว่าบ่ได้อยู่บ่ได้รู้จุดหมายจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้สาวอ้อยก็เลยโทรหาพี่กู้ภัยเพิ่นว่าให้ไปตามหาให้แหน่ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องพอไปตามแล้ว เห็นนั่งอยู่เทิงสะพานพี่น้อง นั่งอยู่บนสะพานเอาขาลงไปทางน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออแล้วก็จะมีขวดเบียร์ขวดหนึ่งของเลานั่นล่ะติตอนที่เห็นเนาะค่ะ เอาขาลงไปทางน้ำแล้วก็นั่งไห้อยู่จั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
กู้ภัยเจอแต่ไม่กล้าเข้าไปหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เราไม่รู้ว่ากำนันแพเครียดเรื่องอะไรเนาะค่ะพี่น้องเลยบ่ได้ถามเพิ่นหันเข้าไปปุ๊บเราอาจจะแบบโวยวายกระโดดก็ได้จั่งซี้นะคะพี่น้องเนาะพี่กู้ภัยเพิ่นก็เลยประสานต่อไปทางตำรวจอีกรอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ขอบคุณขอบคุณนะคะสาวอ้อยขอบคุณจากใจพี่ๆกู้ภัยทางกุมภาวาปีเด้อค่ะ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวจั่งใดสาวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องว่าเลาเป็นอิหยังจั่งใดอีกรอบ แต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะ ทุกคน
ค่ะ
คุณหมอให้ไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน เพราะว่าให้เลาไปสงบสติอารมณ์เนาะค่ะให้ยาคลายเครียดไปเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ พี่น้องฟังส่ำนี้นะคะก็สิพอชัดเจนแล้วว่าตอนนี้นะคะกำนันแพคือปลอดภัยแล้วนะคะ เพิ่นได้แอดมิดทางโรงพยาบาลคืนหนึ่งพี่น้องคะเพราะว่าคุณหมอก็ให้ยาคลายเครียดให้เพิ่นได้นอนพักผ่อนนี่ล่ะพี่น้องคะคนเฮาน่ะ ความเครียดความกดดันหรือความความในใจของแต่ละคนบ่มีผู้ใดรู้ได้พี่น้องคะว่า เกิดมาพบกับ แต่ละคนมีปัญหาอีหยังแหน่และปัญหาของแต่ละคนมันก็บ่คือกันพร้อมพี่น้องคะสำหรับกำนันแพแล้วนะคะ บางคนก็สิเห็นแต่เพิ่นแจกความสุขแจกความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่รู้ว่าข้างในแล้วนะคะ จริงๆแล้วเพิ่นก็มีความเครียดความอ่าเหงาของเพิ่นอยู่นั่นแหละพี่น้องคะเพราะตอนนี้นะคะ สาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นหยังจังเกิดความเครียดขนาดนี้ของกำนันแพ ยังบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ออกมาชี้แจงชัดเจนนะคะทางสาวออย เพิ่นก็ออกมาเว้าจังซั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจังใดเพิ่นสิออกมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะ แต่ที่แน่ๆก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี สบายใจได้ว่าตอนนี้นะคะกำนันแพนะคะเพิ่นก็ได้ปลอดภัยดีแล้วค่ะอยู่ในอ่าความดูแลของทางด้านคุณหมอนะคะ ค่ะจังใดก็ตามสร้างนะคะบ่ว่าสิพบเจอกับปัญหาหยังนะคะก็อยากให้กำนันแพค่ะคิด คิดดีๆ คิดให้รอบคอบนะคะ แต่ละคนมีปัญหาบ่คือกัน แต่ละคนผู้ใดก็ต้องฝ่าฟัน อดทนสู้ต่อไปตัวคนเฮาได้เกิดมาแล้วนะคะบ่ว่าอีหยังสิอยู่ข้างหน้าค่ะเฮาก็ต้องสู้มันบ่ทุกข์ไปตลอดดอกคนเฮามันต้องมีมื้อหนึ่งที่ต้องผ่านมันไปให้ได้กำนันแพเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่น้องร่มของความสนุกสนานอยู่ในตัวอยู่แล้วยายสิเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งนะคะกำนันแพต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับกำนันแพเสียงวิหกนะคะ เป็นห่วงเป็นใยอีหลีพี่น้องขาตกใจมากเลยกับข่าวนี้นะคะบ่คิดว่ากำนันแพ ที่หลายๆคนเห็นแต่เพิ่นมาสร้างความสุขความสนุกสนาน เพิ่นสิมีเรื่องกดดันอีหยังหรือว่าปัญหาจริงๆแล้วเกิดจากจุดใด เดี๋ยวจังใดถ้ายายสิได้ฟังสาวออยเพิ่นเว้านะคะ หรือว่าได้รายละเอียดอันใดมายายสิสิออกมาอัปเดต ให้พี่น้องได้รู้จักข้อเท็จจริงอีกเทื่อหนึ่งว่าสำนีค่ะ สวัสดีค่ะ